เขาวงกตโหมดใหม่ฉลองครบรอบ สิบ ปีเกม LINE Rangers เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการสำรวจเส้นทางต่างๆ ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกเส้นทางที่ชอบ พร้อมสะสมโบราณวัตถุเดินทางมุ่งหน้าสู่ทางออก โดยในเขาวงกตจะประกอบไปด้วย stage ต่างๆ มากมายทั้งหมด หก ประเภท หนึ่ง ครับผม stage ต่อสู้ สอง stage จุดแลกเปลี่ยน สาม stage สุ่มโบราณวัตถุ สี่ เขตปลอดภัย ห้า stage คืนสภาพ หก stage บอส ซึ่งใน stage ต่อสู้จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน หนึ่ง stage ต่อสู้แบบเดี่ยวเป็นการต่อสู้แบบเลนเดียวที่จะต้องป้องกันป้อมฝั่งของตัวเอง แล้วก็ทำลายป้อมฝ่ายตรงข้ามอีกด้วย สอง stage ต่อสู้แบบคู่เป็นการต่อสู้แบบ สอง เลนที่จะต้องป้องกันป้อมฝั่งเราแล้วก็ทำลายป้อมฝั่งตรงข้ามทั้งสองเลนไปพร้อมกัน โดยเลน A จะใช้ได้เฉพาะทีม A และเลน B ใช้ได้เฉพาะทีม B สาม stage ต่อสู้แบบแบ่งครึ่ง เป็นการต่อสู้ สอง เลนเชกเช่นเดียวกัน แต่เลน A สามารถใช้ทีม A ในการปกป้องป้อมของเรา ส่วนเลน B สามารถใช้ทีม B ในการทำลายป้อมฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเอง เมื่อชนะ stage ต่อสู้ในเขาวงกตแต่ละครั้งจะสามารถเลือกรับโบราณวัตถุที่จะอาจให้ผล debuff หรือผล buff ก็ได้ ซึ่งควรคิดให้ดีก่อนเลือก เพราะเนื่องมาจากว่าโบราณวัตถุ debuff นั้นแม้จะให้คะแนนเยอะกว่าโบราณวัตถุ buff แต่หากเราเลือกมาเยอะอาจจะทำให้ stage ต่อไปตีได้ยากมากขึ้นนั่นเอง แถมในเขาวงกตเลเวลสูงการชนะ stage ต่อสู้ Ranger บางตัวอาจจะถูกผนึกไปด้วย ฉะนั้นวางแผนได้ดีในการเลือกเส้นทางการเดิน เพราะอาจจะเป็นที่จะต้องใช้ stage คืนสภาพด้วยนั่นเอง และหากผู้เล่นทำคะแนนได้เยอะแบบบึ้มๆ หรือว่าทำคะแนนอันดับได้สูงๆ ผู้เล่นจะได้รับของรางวัลเป็นรูบี้ ตั๋วกาชาเพชรม่วง และรูปโปรไฟล์ใหม่ๆ แบบเท่ๆ บอกได้คำเดียวเลยว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ